เช้านี้ลูกสาวเดียวลูกสาวคนโตก็มานั่งรอใส่บาตรคือเก่านี่แหละคือกิจวัตรประจำวันของลูกสาวฉันหญิงแม่ย่ากับพ่อปู่คือกันเลาก็สิปลูกฝังให้ลูกสาวฉันแบบว่าต้องตื่นมาใส่บาตรทุกเช้าจังซี่ซุมื้อเลยแล้วพ่อปู่เลาก็สิถ่ายวิดีโอลงในไลน์กลุ่มครอบครัวส่งมาให้พวกฉันเบิ่งตลอดแบบนี้ล่ะนี่ก็คือความน่ารักของพ่อปู่กับแม่ย่าฉันหญิงฉันขอโทษจะเรียบเรียงวิดีโอบ่ถูกอันนี้นะคนน้อยนะย่างขยอกขยอกนี่คือย่างไปถ่าใส่บาตรเด้ <laughs> เอา เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะคือเอาคลิปนั่งใส่บาตรขึ้นก่อนบัดนี้เอาก็บอกว่าฉันตัดวิดีโอผีเนี่ยตื่นยามมื้อเช้านางสิไปใส่บาตรแม่นบ่นางก็ย่างขยอกขยอกย่างออกไปแล้วก็ไปทาใส่บาตรนั่นล่ะ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะโอ้ยข่อยละเมื่อยนำยายอันนี้เออฉันก็เมื่อยนำฉันคือกันเลิกงานมาหาโมงมื้อนี้ฝนก็ตกห้ามเปียกปอนเบิดหญิงก็บ่เป็นหยังเปียกก็สร้าง <laughs> คุณแม่หาวคือเก่ามื้อเช้าก็ลืมกินทุเรียนเม็ดนึงแม่นบ่เลิกงานมายามมื้อแลงก็กินยามมื้อแลงก็ได้ตัวกินบ่หลายกินบ่หลายบ่ต้องเป็นห่วงเม็ดเดียวค่ะเม็ดเดียวหลังจากนั้นก็สิไปหาอุ่นข้าวน้ำซ้ำปลาไว้ตัวบัดนี้มื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนั่นก็เลิกสองทุ่มบาทที่นี่มันก็มีผักกูดแล้วก็ผักหนามแม่นบ่ที่ เอฟ ซี เขาจะเอามาให้อยู่ในตู้เย็นก้อนแก้วก้อนคำนางวางได้ฮู้บ่ฉันอยากเอามาลวกกินกับป่นปลาแหมแต่ว่าฉันบอกวางได้ฮู้บ่แต่ว่าฉันอยากกินนึ่งปลาใส่ผักหนามผักกูดบ่เธอ <laughs> ในเมื่อผู้ชายเขาออกความคิดเห็นก่อนเฮาก็ต้องให้เครดิตเขาให้เครดิตเขาแบบใดวะติมื้ออื่นจังป่นมื้อนี้น่ะนึ่งก่อน <laughs> เอาก็ฉันบ่ทันได้อยากกินป่นปลาแม่มื้ออื่นพุ่นฉันจังอยากกินมื้อนี้ฉันอยากกินนึ่งปลาก้อนแก้วก้อนคำเลยว่าอ๋อเถียงบ่สู้ดอกเอาหนึ่งกับหนึ่ง <laughs> ปลานิลมื้อนี้เนาะฉันก็ได้มาตัวซ้ำฝ่ามือพุ่นละหญิงก็ได้มาตัวละห้าสิบบาทก็จัดมาเลยค่ะสองตัว เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะยายข่อยสิท่าเบิ่งปลานิลตัวนี้เด้อเจ้าสิเฮ็ดได้จักคาบ <laughs> มารอเบิ่งกันที่แน่ๆนะบ่แม่นสองคาบแน่นอนพวกเธอรอเบิ่งจากนั้นก็สิมาล้างผักย่างต่างหญ้าเตรียมไว้นั่นล่ะแล้วก็สิมาตำเครื่องบัดนี้เครื่องก็สิมีกระเทียมที่บ่ได้ปอกเปลือกเพราะว่าหยังคอแล้วก็ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้ลงไปตำร่วมกันนำเด้ปลาที่ฉันสิใส่หนึ่งมื้อนี้ก็สิมีแค่ส่วนหางแล้วก็ส่วนหัวข้างเดียว <laughs> แล้วก็เอาเครื่องที่ตำไว้ว่าหั่นน่ะลงไปแล้วก็ปรุงรสค่ะใส่รสดีผงโมโนน้ำปลาแล้วก็ซอสหอยนางรมเพื่อเพิ่มความนัวแค่นั้นล่ะแล้วก็โปะเทิงๆด้วยใบผักอีตูแบบจุกๆไปเลยหลังจากนั้นเฮาก็ใส่กระแป้งเอาไปนึ่งไว้ค่ะนึ่งไว้ประมาณจักสิบกว่านาทีนี่ล่ะกะว่าปลามันสุกเฮาก็สิเอาผักหนามใส่ลงไปแล้วก็สิทำการนึ่งผักหนามต่อไปอีกจักประมาณ สามถึงสี่ นาทีนี่แหละพอผักหนามมันยุบเฮาก็สิใส่ผักกูดใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาหนึ่งจักนาทีเดียวเด้อก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมีนึ่งปลาแล้วเฮาก็ต้องตำแจ่วก็สิเอาบักพริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็บักเขือเทศนั่นลงไปคั่วแบบนี้แล้วเฮาก็สิมาทำการโขกๆตำๆให้มันแหลกระหว่างตำนะบักเขือเทศใส่ที่หลังเด้อกระเด็นใส่ตาเด้ <laughs> สูตรตำแจ่วของฉันฉันก็สิมักตำแบบนี้แหละหญิงแต่ว่าที่ฉันบ่มักเลยก็คือฉันบ่มักใส่ปลาแดกตอนแหมจักเป็นหยัง <laughs> เอาจริงๆฉันเป็นคนที่บ่มักกินปลาแดกตอนเอาซะเลยบุญบาปเว้าก็เว้าเด้อบ่ได้เว้าโพดเว้าโพตั้งแต่เกิดมาจนเท่าเดี๋ยวนี้ฉันยังบ่เคยสีกปลาแดกตอนจักเที่ยหญิงปลาแดกถ้าเป็นน้ำนะฉันมักกินอยู่แต่ฉันบ่มักตอนมันแนวอยากแนวกินก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วปาดหญิงแนวอยากแนวกินเฮ็ดแล้วเร็วแฮงมื้อนี้ทันได้หกโมงซ้ำฉันเฮ็ดแล้วนะหลังจากนั้นก็โทรหาก่อนแก้วก่อนคำหน่อยคือเก่าลูกสาวคนโตมื้อนี้ก็มีแนวมาอวดเด้อีหยังหูบ่แม่หนูยกขาได้ขึ้นแล้วนะหนูสามารถยกเองโดยไม่ต้องใช้ขาขวาด้วยแหละเพิ่นก็ยกให้ฉันเบิ่งแม่นบ่ล่ะเพิ่นอวดแม่บักคักเลยเด้แล้วเพิ่นก็บอกว่าตอนกลางคืนหนูก็สามารถยกสามารถเหยียดได้เองได้ก็เลยว่าหนูไม่เจ็บเหรอไม่เจ็บแล้วค่ะไม่เจ็บไม่เสียวเลยสักพักพอฉันถามไปอีกแม่นบ่หนูไม่เดียดไม่แป๊บใช่ไหมลูกแม่เดียดคืออะไรแป๊บคืออะไรพะนะ ฉันก็เลยบอกว่าเออก็แปลว่าเสียวนั่นแหละนางก็เลยบอกว่าไม่ไม่ไม่มีอาการอะไรเลยจากนั้นเพิ่นก็ขอเบิ่งน้องเด้แม่หนูขอดูหน่อยว่าน้องโตเท่าไหร่แล้วว่าซั่นว่าแล้วฉันก็ถามเพิ่นอีกเด้หนูได้ชื่อน้องหรือยังนางก็บอกว่ายังยังเลยแม่หนูขอเวลาก่อนหนูยังคิดไม่ออกพะนะ <laughs> แต่ว่าที่แรกนะเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ชื่อน้องมากแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนแล้วเวลาฉันคุยกับน้องมิวนะหญิงฉันมีความสุขมีความสุขนางเป็นคนที่ alert บ่คักแล้วคำเว้านางที่เว้ากับฉันน่ะนางสิมีคำใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์ฉันตลอดเลยคือแบบว่าเป็นคนเจ็บคนป่วยที่สภาพจิตใจดีแฮงลูกสาวฉันน่ะแล้วก็บ่ได้ดีแต่เจ้าของเด้ส่งผลให้คนรอบข้างน่ะมีความสุขแล้วก็อารมณ์ดีนำจังซี่แหม <laughs> หญิงแล้วนางก็มีถามพร้อมเด้แม่พี่ๆ เอฟ ซี ถามอาการหนูไหมถามข่าวถามข่าวหนูบ้างไหมอู้ยหญิงฉันก็เลยบอกว่าพี่ๆป้าๆน้าๆ เอฟ ซี ทุกคนนะหนูห่วงใยหนูมากถามข่าวอาการหนูตลอดเลยนางก็ยิ้มกว้างตัวบดีดีใจบ่คัก <laughs> นางก็ถามอีกเด้ทำไมเขาถึงรักหนูทำไมเขาถึงรักครอบครัวเราจังล่ะแม่ฉันก็เลยบอกว่าก็หนูเป็นคนน่ารักไงแม่เพิ่นก็ได้แต่ฮือแล้วก็เขินได้บัดนี้ <laughs> เวลาสามทุ่มตรงคุณพ่อลูกสองผู้บ่าวหนาเอ็นก็ได้กลับมาแล้วฉันก็ไล่ขายไปหาอาบน้ำอาบในคือเก่าแล้วก็มาหานางกินข้าวกินน้ำนำกันสองคนสองเฒ่ากับข้าวในแลงนี่ก็มีซ้ำนี่ล่ะยายเจ้าคือหนึ่งหน่อยแท้ปลาโอ้ยฉันบ่เน้นปลาดอกหญิงฉันเน้นแจ่วกับผัก <laughs> นี่หญิงขอบคุณ เอฟ ซี คุณปู่นิ่มกาญจนาหลายๆเด้อค่ะเพิ่นบอกว่าใส่สามมื้อหน้าเริ่มใสขึ้นแล้วบอกแล้วบอกแล้วผลิตภัณฑ์ของเฮาดีอีหลีผู้ใดสนใจก็ไปตามที่ตอตอดุจจ๋าพาแซบหรือว่าร้านค้าตอตอดุจจ๋าพาแซบเลยเด้อเด้อคันแม่นไผบ่ได้เล่นตอตอก็ inbox เข้ามาในเพจได้เลยค่ะ